เอากรอบนอกนุ่มในครับ กรอบนอกนุ่มใน น่าจะต้องลำบากหิ้วมาที่นี่เยอะหน่อยครับ
ชีวิตเดินสาย
<laughs> ตอนนี้พี่วิทย์กับนี่ครับน้องนัทก็คือเพื่อนๆจะหรือว่าคุณผู้ชมนะครับ อาจจะได้เห็นน้องเขา ทำคอนเทนต์ออกกำลังกายกับพี่วิทย์บ้างในช่วงก่อนอย่างนี้หายหัวไปแล้วหายหน้าหายตาไป ดูผอมลงนะ ยังไงพี่วิทย์ก็แสดงความเป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนให้รักษาสุขภาพนะกินอยู่ตามพี่วิทย์เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ทุกคนนะกินในปริมาณที่มากครับกินให้เหมาะสมกับปริมาณของเขาเรียกอะไรการใช้งาน หรือว่าการใช้ไลฟ์สไตล์ของร่างกายแต่ละคนเนาะ ยังไงพี่วิทย์ฝากไว้ด้วยขอบคุณครับใส่ถุงมือด้วยเนาะอนามัย นี่เราต้องใส่ถุงมือก่อนกินนะครับทุกคน แหม ขอบคุณครับ ไปอันนี้น้องพนักงานเขาเอาถุงมือ ได้ครับ ขอบคุณครับ นี่อันนี้ ได้ครับ ค่อนข้างสุกหน่อย
นิ่มเราแบบนิ่มเลยหรือว่าพอดี
ไม่ต้องนิ่มมากก็ได้พี่พอดีพอดี
นะ
ครับผม
ก็สำหรับที่ BC นะครับ เขาจะเป็นลักษณะของการที่พนักงานนำมาเสิร์ฟให้เนาะเราไม่ต้องเดินไป ชุลมุนวุ่นวายที่โซนเขาเนาะ
ใช่ครับ
นะถุงมือใส่เลยครับทุกคน เดี๋ยวเราได้โจ้กัน แค่หมดแล้วก็ยกมือบอกน้องพนักงานครับ ครับขอบคุณครับ ที่ยกมือไม่ได้บอกว่าให้มาอีกพอแล้ว <laughs> ล้อเล่น ครับ
น่าจะโอเคแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับอันนี้เป็นทุเรียนโทษครับเป็นทุเรียนระยองอย่างเดียวหรือว่าที่จันทร์อ๋อทุเรียนจันทร์ขอบคุณ
อร่อยมากค่ะรอบนี้
อ๋อขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาให้ค่ะชอบเป็นทุเรียนแบบไหน
เที่ยวนี้เป็นทุเรียนที่จันทบุรีครับทุกคนเดี๋ยวไงก็พี่วิทย์จะลองชิมดูลูก สวนชาวนนท์กับทุเรียนจันทร์ครับมาครับทุกคนพี่วิทย์ไปเลย จริงอยากได้ลูก มาดูเขาจะฟอยล์มาอย่างดีนะทุกคนก็ที่นี่สะอาดสะอ้านครับพี่วิทย์ว่าพี่วิทย์ชมเรื่องการบริหารนะเขาไม่วุ่นวายที่ตรง เคาน์เตอร์ที่แบบ จัดทุเรียนไว้เนาะเพราะว่าให้เราแบบ มานั่งที่โต๊ะเลย ไปภูแรกของพี่วิทย์ อันนี้หัวละ599ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ประมาณหัวละ599ทุกคนลองมาจัดกันดูแต่ว่ารู้สึกจะเหลือพรุ่งนี้อีกวันเดียวแต่คลิปนี้พี่ลงเมื่อไหร่ยังไม่แน่ใจนะรอตัดก่อน อันดับแรกกลิ่นไม่แรงครับทุกคนสำหรับสายที่คนไม่ค่อยชอบกลิ่นทุเรียนแรงอันนี้โอเคอยู่ห้ามแรก พี่วิทย์ให้ผ่านรสชาติดีทุเรียนแก่ค่อนข้างจัดอยู่ทุกคนตัดแก่อยู่ เพื่อนๆ รสชาติทุเรียนดีมากพี่วิทย์บอกเลยว่าตัดแก่ดี อันนี้ ถือว่าเขาหาทุเรียนดีมาให้ ลูกค้าที่แบบมากินบุฟเฟ่ต์นะครับพี่วิทย์ชมเลยว่าทุเรียนใช้ได้เลยเพราะว่าพี่วิทย์เป็นชาวสวนนะ รู้เลยว่า texture นี้รสชาตินี้ใช้ได้ครับทุกคนพี่วิทย์ให้ผ่าน
มองตอนแรกมันเหมือนมันจะกรอบนะพี่แต่กัดเข้าไปมันนุ่มนะ
แล้วทำไมเละอย่างนั้นน่ะ ดีครับ เป็นไงบ้างนัดดีไหม
ดีพี่ อันนี้ออเดิร์ฟนะ
อันนี้เป็นพวกผลไม้ออเดอร์ครับจริงๆแล้วก็มีอีกหลายอย่างนะสับปะรดเอยแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนก็มีมะม่วง เงาะ สามารถบอกน้องให้เสิร์ฟมาได้พี่วิทย์รู้สึกโอเคชมครับที่นี่จัดดีหมดไปแล้วจานแรกเฮ้ยแข่งกันว่าได้กี่จาน
ได้เลย
เอาพ่อแพ้แน่นอนลูก
โฆษณาเพราะอะไรวะ <laughs> กูเล็ก
โอ้โห
อันนี้กรอบอ่ะ
ไก่ฉีกนะ
กรอบไปเลย
เฮ้ยจิ้มก่อนเลยอันนี้ก็แข็งเนี่ย เนื้อไก่ฉีกก็โอเคอยู่
เออจริงพี่ลองจิ้มดู
วันนี้เรามากินกันวันอาทิตย์นะครับทุกคน วันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่วะวันนี้5ถูกป่ะ
เท่าไหร่นะ
ที่5ที่4วันที่4ใช่ไหมโทษทีวันอาทิตย์ที่4ทุกคน ก็รู้สึกงานนี้เขาจัดถึงวันที่ 5ถึงวันจันทร์
ใช่พี่พรุ่งนี้ อ่า
หลังจากหมดที่นี่นะครับก็ยังมีที่อื่นทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาติที่ตึกใบหยกก็มี หรือว่าบุฟเฟ่ต์ทุเรียนที่ตลาดยิ่งเจริญก็มี รอบๆจังหวัดนนท์นะครับมีเยอะอยู่ยังไงก็ลองไปหาทานกันดูครับทุกคนถ้าใครเป็นสายกินหลากหลายก็ไปใบหยกสไตล์เลยแต่ถ้าเกิดใครอยากกินแต่ทุเรียนแต๊ๆเลยก็ไปตลาดยิ่งเจริญ จริงมีอีกมากมายหลายที่เลยหรือใครอยากจะไปกินเอาสัมผัสแบบธรรมชาติก็ไปที่ ระยองจันทร์อะไรตามสวนตามไร่มีจัดอยู่ ครูอาจารย์ สวัสดีครับ ทุเรียนอร่อยมากเลยครับ เสียดายพวกนักกินไม่ได้มาครับผมมีเพื่อนนักกินหลายคนอยู่ ที่เขาทำช่องเกี่ยวกับรายการอาหารนะครับเขากินเก่งมาก ผมนี่แค่แบบแค่ชิมก็น้อยๆ
แล้วน้องอีกสองคนไปไหนก็จะมาถ่ายรูปกับพี่เขา ใช่มาเป็นบอกว่าที่เขามา
อ๋อพูดตรงน้องแนทมาครับน้องแนทเนี่ยนักกินจุนั้นเก่งมาก ถ้าน้องนัดมาเนี่ยสงสัยจะผลกันไม่ทันครับ โอ้นั่นน้องเขากินเก่งมากให้นักกิน
อันนี้ยังไม่สุกเลยค่ะก็กลัวจะไม่
ทยอยสุกเพราะว่าไม่ได้เร่งสารใช่ไหมครับ เพราะว่าทุเรียนมันสุกแบบสุกแก่ครับมันค่อนข้างรสชาติค่อนข้างอร่อยเลยอ่ะ
ค่ะ นี่มาส่งเมื่อคืน
ทุเรียนดีอยู่
กลัวไปส่งไม่ทันลูกค้าอยู่
ครับ <laughs> ก็ เหลือบุฟเฟ่ต์พรุ่งนี้วันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพยายามเร่งตัดคลิปให้เร็วลงถ้าลงวันนี้ได้จะลงเลยครับวันนี้คลิปง่าย
แล้ววันนี้รอบที่แล้วก็เยอะ25คนรอบนี้ก็20เหมือนกัน
อ๋อแต่ก็ไม่เยอะเนาะยังไม่เยอะนะครับสำหรับสายนนท์
เราก็รับอยู่ประมาณ20ท่านต่อรอบ
เพราะว่าสถานที่นะครับมันจำกัดเนาะผมเคยไปกินบุฟเฟ่ที่เดอะมอลล์งามครับที่นั่นรับคนเยอะมากต่อรอบ ที่นั่นคนแน่นเลย
ของเรามันไม่พอค่ะ
สถานที่ไม่เอื้อ
ที่ด้วย walk in ด้วยคือไม่ได้แบบรับก่อน
อืม อ๋อเออ
พอดี มันเป็นการจัด แบบ ยังไม่ได้ประชาสัมพันธ์เยอะลูกค้าก็เลยไม่ทราบ การจัด ที่แบบทันหันนิดนึงก็
เป็นปีแรกหรือเปล่าครับ จากปีแรกป่ะฮะ
จัดปีที่2ค่ะ
ปีที่สอง
ปีที่แล้วเยอะเนื่องจากว่าเรามีเวลาประชาสัมพันธ์
อ๋อ
ปีนี้ประชาสัมพันธ์แค่แบบไม่กี่วัน3วันล่วงหน้า
จะได้ไม่งั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าผมเจออย่างเงี้ยผมจะช่วยแท็กช่วยแชร์เพราะว่าอย่าง สาย influ ครับเราจะมีตัวตนอยู่แท็กหรือแชร์ไปมันจะมีผลอยู่เยอะอยู่ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ครับสวัสดีครับ มาลุยเดี๋ยวเดือนนี้ช่วงกลางเดือนพี่วิทย์ก็ต้องบินไป ที่ ภูเก็ตอีกแล้ว ก็จะหายไปอีกอาทิตย์กว่าเลยจากภูเก็ตก็ อยากให้ดูเม็ดทุกคน เม็ดนิดเดียวเอง อันนี้เราเรียกว่าเม็ดทรายทุกคน เป็นทุเรียนเม็ดทรายที่เนื้อมันจะเยอะมากๆ
ยืน
ครับเพื่อนๆแล้วก็คุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วก็ พี่วิทย์กับน้องนัทนะครับก็มาเป็นเพื่อนพี่วิทย์ในวันนี้นะเพื่อนกินกัน ปกติก็เป็นเพื่อนกินอยู่แล้ว <laughs> พี่วิทย์บอกเลยว่าวันนี้วันที่4เดือนพฤษภาคม ก็ ใครจะมากินก็ต้องมาวันที่6อย่างล่าสุดนะช้าสุดก็คือเป็นวันที่5วันสุดท้าย
วันที่ 5พี่พรุ่งนี้
จัดถึงวันจันทร์นี้แหละ พี่วิทย์ให้เลยว่าที่เนี่ยเขาปล่อยทุเรียนสุกตาม ธรรมชาติครับทุกคนมันก็เลยสุกไม่พร้อมกันเขาจะมีปริมาณที่ประมาณนึงเท่านั้นเอง พี่วิทย์บอกว่าทุเรียนมีรสชาติที่ดีเข้มข้นทุเรียนแก่จัดเอามาให้ทุกคนทำบุฟเฟ่ต์ ยังไงใครสนใจก็ตามมาทานกันได้ครับเดี๋ยวพี่วิทย์จะรีบตัดและรีบลงให้เพื่อนๆ ได้ชมกันครับแต่วันนี้ประมาณนี้ครับนี่พี่วิทย์ก็ รู้สึกจะเป็นผู้ชนะ หรือเปล่าหรือพอๆกันไม่รู้ จานละประมาณพูนึงอะทุกคน จานละ1 พูก็กินไปแค่นี้เองอันนี้ต้องบอกว่าแค่ชิม พี่วิทย์ก็ไม่ได้ถึงขนาดตั้งใจแบบกินเยอะนะเพราะรู้สึกว่า รสชาติมันเดิมๆอ่ะซ้ำๆซ้ำๆเยอะๆแล้วก็รู้สึกพอละกินพอรู้รสเท่านั้นเอง ยังไงไปละเดี๋ยวฝากติดตามสนุกนานกัน เดี๋ยวพี่วิทย์จะพาไปกินพาไปเที่ยวพาไปออกกำลังกายอะไรที่ไหนยังไงฝากติดตามต่อนะครับยังไงก็ติดตามพี่วิทย์ไว้เดี๋ยวพี่วิทย์จะพยายามสร้างสรรค์คอนเทนต์ลงคอนเทนต์ลงกิจกรรมไลฟ์สไตล์พี่วิทย์ให้เยอะๆเลยทุกคนยังไงก็ฝากติดตามพี่วิทย์เองก็มีไลฟ์สไตล์อะไรที่หลากหลายอยู่แล้วก็ main point มันก็คือเรื่องของการรักษาสุขภาพฝากติดตามพี่วิทย์ไว้สำหรับน้องๆคนไหนที่มีคุณพ่อแม่ที่เริ่มสุขภาพไม่ดีเอาพี่วิทย์ไปให้คุณพ่อแม่ของน้องๆที่ดู พี่วิทย์นะครับให้พี่วิทย์เป็นเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจก็ได้รักษาสุขภาพยังไงให้เป็นเหมือนพี่วิทย์ ในวัยที่แบบพี่วิทย์ก็เป็นวัยผู้ใหญ่ใกล้วัยคุณพ่อแม่หรือว่าอาจจะเป็นรุ่นพี่คุณพ่อแม่ของเราก็ได้ยังไงฝากติดตามพี่วิทย์ด้วยในจุดนี้ไปแล้วทุกคนวันนี้ก็ฝากติดตามน้องนัทด้วยถ้ามีโอกาสแต่น้องนัทก็ไม่ค่อยได้ทำตอนนี้ทำธุรกิจแล้ว เนาะไปแล้วทุกคนวันนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไม่รู้มีอะไรข้างหลังนี่ป่ะนะเดี๋ยวคอยติดตามครับถ้าใครไม่เบื่อไปแล้วบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ